ผ้าทอไทย วิถีใหม่ชุมชน หนองบัวลำภูบ้านเรานี้มีมรดกภูมิปัญญาและวัฒนธรรมอยู่มากมายหลายหลาก แต่สิ่งหนึ่งที่อยู่คู่กับเราชาวจังหวัดหนองบัวลำภูมาเนิ่นนาน ก็คือวัฒนธรรมการนุ่งผ้า ซึ่งสตรีพื้นถิ่นบ้านเรานิยมปลูกฝ้าย เลี้ยงไหม ไว้ใช้ทำผ้าสวมใส่ให้เราได้ภูมิใจ
ไทยหนองบัว
น้องไทย ดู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  คุณแม่ คุณพี่ สาวๆ หนุ่มๆ จังหวัดหนองบัวลำภูบ้านเรา สวมใส่ผ้าไทยกันทุกเพศทุกวัย ทุกที่ ทุกเวลากันเลยทีเดียว
ว้าวว้าวว้าวสวยงามมากๆเลยครับ เอ้ยภูมิใจ ไทยหนองบัวเราหาซื้อผ้าไทยสวยๆงามๆเหล่านี้จากที่ไหนกันหรอครับ เอ้ยภูมิใจ
น้องไทยไม่รู้อะไรซะแล้ว หนองบัวลำภูบ้านเรานี่แหละ เป็นแหล่งผลิตผ้าเองเลยนะ
โอ้โห จังหวัดหนองบัวลำภูของเรามีผ้าไทยเยอะแยะมากเลยนะครับ เอ้ยภูมิใจ น้องไทยได้ยินมาว่าผ้าหนองบัวลำภูของเราได้โกอินเตอร์ไปถึงเวที London Fashion Week เลยนะครับ เอ้ยภูมิใจ
ใช่แล้วจ้ะน้องไทย ผ้าหนองบัวลำภูกวาดมาแล้วทุกรางวัลจริงๆ อย่างผ้ามัดหมี่ทอมือ ลายไห บ้านกุดกวางสร้อย ที่นอกจากจะได้รับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน ได้รับการคัดสรรเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อประดับ 5 ดาว ล่าสุดยังได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมเพื่อสร้างสรรค์เศรษฐกิจหรือ Cultural Product of Thailand หรือเรียกอีกอย่างว่า CPOT ซึ่งเป็นรางวัลที่กระทรวงวัฒนธรรมได้คัดเลือกผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมที่สามารถต่อยอดทางเศรษฐกิจได้
หมู่บ้านเราเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยว เป็นหมู่บ้านแหล่งวัฒนธรรม แล้วก็เป็นหมู่บ้านที่ขุดค้น พบแหล่งโบราณคดี 2,500 ปีก่อนประวัติศาสตร์นะคะ ก็มีการไปคิดค้นลายตรงที่แหล่งโบราณคดีว่าเรามีทุนทางวัฒนธรรมอยู่แล้ว เราก็ตรงนั้นมาลงในผืนผ้าก็มีคนออกไปแกะลายเอาไปต่อยอดคือวัฒนธรรมนะคะ ปี 57 พอเราแกะลายเราทำอะไรเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้เป็นผ้าซีพอต ปี 58 เรามีทุนทางวัฒนธรรมอยู่แล้ว แค่เรานำเอาที่เรามีอยู่มาลงในผืนผ้าแค่นั้น แล้วก็คือให้คนต่างประเทศภายในประเทศ รู้ว่าเรา มี แหล่งโบราณ มีทุนทางวัฒนธรรม
จากความพร้อมของมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมอันประกอบด้วย เรื่องราวความเป็นมาของภูมิปัญญา มาตรฐานของผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์ รวมถึงความสามารถในการเข้าสู่ตลาดทั้งในรูปแบบร้านจำหน่ายสินค้าและการซื้อขายผ่านทางออนไลน์นั่นเองน้องไทย
ผ้าไทย ผ้าหนองบัวลำภู วิถีอันยาวนานและงดงามนี้ทำให้น้องไทยรู้สึกแทนพวกเราชาวหนองบัวลำภูว่า
ภูมิใจ
ไทยหนองบัว
เราพยายามที่จะมุ่งประเด็นเข้าไปสู่กลุ่มเยาวชน ซึ่งถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ เพื่อที่จะให้มาสนใจในเรื่องของผ้าเรา แต่เรามีโอกาสนะคะ เราจะเห็นได้ว่าในการประกวดนางงามประกวด มิสไทยแลนด์อะไรต่างๆ เหล่านี้หรือแม้กระทั่งของจังหวัดหนองบัวลำภูเองเนี่ยเราจะมีการประกวดธิดาร่มภูเป็นประจำทุกปี หนึ่งในนั้นของการแต่งกาย เราก็จะบอกว่าขอให้นำผ้าหนองบัวลำภูไปออกแบบลวดลายที่ทันสมัย สามารถสวมใส่ได้ทุกโอกาส อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางจังหวัดหนองบัวลำภูโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด สำนักงานพัฒนาชุมชน แล้วก็พาณิชย์หน่วยงานอื่น ๆ ที่เราบูรณาการร่วมกันเนี่ยก็พยายามที่จะหาแนวทางที่จะนำผ้าของหนองบัวลำภูออกไปสู่ตลาดเด็กและเยาวชนในอนาคตต่อไปค่ะ